จากกรณีเหตุการณ์แผ่นดินไหวในเนปาล ซึ่งนับเป็นครั้งรุนแรงที่สุดในรอบ แปดสิบเอ็ด ปี ล่าสุดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เตรียมออกมาตรการการท่องเที่ยวแบบ ซี เอส อาร์ ด้วยการร่วมมือกับบริษัททัวร์ภายในประเทศ เพื่อสนับสนุนให้คนไทยไปท่องเที่ยวในประเทศเนปาล ในเชิงให้การช่วยเหลือ และช่วยฟื้นฟูเยียวยาสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญในประเทศเนปาล ทั้งโบราณสถานอันเก่าแก่ ศาสนสถาน และมรดกโลกที่สำคัญ อันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สร้างรายได้หลักให้แก่ประเทศเนปาล
หน้าที่ของทางกระทรวงเองเนี่ยเราก็จะ พยายามที่จะประสานงานนะคะกับทางสถานทูตเนปาลนะคะแล้วก็ทางกลุ่มของท่องเที่ยวของเราว่าจะทำอย่างไรเนี่ยให้เราสามารถกลับไปช่วยประเทศเนปาลฟื้นฟูการท่องเที่ยวกลับขึ้นมาให้ได้ถามว่าทำไมต้องเป็นการท่องเที่ยวเพราะว่าเท่าที่เข้าใจเนี่ยรายได้หลักของเนปาลคือการท่องเที่ยว
โดยมาตรการนี้ยังอยู่ในขั้นตอนของการประสานงานกับสถานทูตไทยในประเทศเนปาล ว่าหลังจากที่สถานการณ์คลี่คลาย ประเทศเนปาลต้องการได้รับความช่วยเหลือในด้านใดบ้าง เพื่อที่กระทรวงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จะได้ให้ความช่วยเหลืออย่างถูกต้อง และตรงตามวัตถุประสงค์ของประเทศเนปาล ซึ่งกระทรวงการท่องเที่ยวคาดว่าหลังจากได้รับการตอบรับจากประเทศเนปาล และมีการออกแคมเปญมาแล้ว ก็เชื่อว่าจะมีสายธารน้ำใจจากประชาชนคนไทย หลั่งไหลไปช่วยเหลือความยากลำบากของประเทศเนปาลได้ไม่น้อย ซึ่งประเทศเนปาลก็เป็นอีกหนึ่งประเทศที่ชาวไทยนิยมเดินทาง เพื่อไปชื่นชมความงามของโบราณสถานและโบราณวัตถุที่เป็นมรดกโลก โดยจากข้อมูลสถิติของกรมการท่องเที่ยวพบว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีชาวไทยเดินทางไปท่องเที่ยวยังประเทศเนปาลเพิ่มขึ้นทุกปี โดยในปีที่ผ่านมามียอดนักท่องเที่ยวชาวไทยอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยสอง คนและจากข้อมูลของสมาคมไทยบริการท่องเที่ยวพบว่ามีนักท่องเที่ยวชาวไทยที่เดินทางไปประเทศเนปาลผ่านบริษัททัวร์ทั้งหมด หกสิบสี่ คน ซึ่งขณะนี้ทุกคนในคณะทัวร์ปลอดภัยดี และบางส่วนเดินทางกลับมายังประเทศไทยแล้ว
เราก็คอยตามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะว่าถ้าเผื่อมี มีใครที่ทราบหรือ มีข้อมูลมาว่ายังมีนักท่องเที่ยวไทยที่ติดอยู่ซึ่ง คงไม่ใช่กรุ๊ปทัวร์แล้วกรุ๊ปทัวร์เราเช็คมาหมดแล้วว่าไม่มีนะคะก็ ช่วยรีบบอกทีเพราะว่าก็จะเป็นหน้าที่ของเราประสานงานกับทุกหน่วยหน่วยงานเนี่ยยังไงเนี่ยให้นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถเดินทางกลับประเทศไทยอย่างปลอดภัย
แต่ถ้าหากพบผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตหลังจากนี้ ทางบริษัททัวร์ที่จดทะเบียนไว้กับกรมการท่องเที่ยวอย่างถูกต้อง จะได้รับเงินประกันอุบัติเหตุชดเชยให้ คนละไม่เกิน ห้าแสน บาท กรณีได้รับบาดเจ็บ และชดเชยให้คนละไม่เกิน หนึ่งล้านบาท กรณีเสียชีวิตในต่างประเทศ นอกจากนี้ยังมีบริษัททัวร์อีก สิบเอ็ด ราย ที่ทำการยกเลิก และคืนเงินให้แก่นักท่องเที่ยวชาวไทย จากเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งนี้